สวัสดีครับผมป๊อดเด็กวัดแก้วนะครับ
ไม่เลือกหลานก็
วันนี้ก็เอา
ตาย
สมเด็จปรกโพธิ์นะครับ
วันละสิบตัวสี่สิบตัว
หลวงปู่นาคนะครับวัดระฆัง เนื้อผงใบลานนะครับปีสองสี่เก้าห้านะครับ พระสวยเดิมๆเนื้อจัดเลยนะครับผม เอ่อขนาดพระนะครับในในตำราว่าไว้นะครับด้านบนจะ
ไอ้นี้มันขายอะไรนี่ว่า
สองเซนจุดสี่นะครับ
โคตรดังในโลกเลยอ่ะ
ด้านยาวนี่จะเป็นสามจุดเก้า
โอ้ยข้าไม่เห็น
เซนนะครับ
เลยบอกไอ้กี้ไปอุดหนุนไอ้กี้ไปอุดหนุน
ด้านล่างจะเป็นสองจุดหก เดี๋ยวเราลองวัดกันดูนะครับ
อีอืมไปแล้ว
ลองวัดกันดูนะครับ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
วัดกันดูนะครับนี่นะวัดจากขอบนะครับผม
เหรอ
อ่า
อ๋อ
สองจุดสี่ เซนนะครับ
เออ
วัดด้านข้างด้านข้าง ปึ๊บเท่าไหร่ สามจุด
ไม่บอกว่าไอ้เมื่อวานพี่ได้เลยพี่อ่ะ
เท่าไหร่
ความบีบเนาะออกจากบ้านตีห้าถึงหกโมง
ไหนมันมองไม่เห็นบรรทัด
ขากลับไม่ออกจากนู่นหกโมงสิบ
อ่าประมาณ สามจุดเก้า
จอดกองฟันเดือดงงมาก
นะครับสามจุดเก้าเซนนะครับนี่นะครับเลขศูนย์หัวอยู่นี่นะ
แม่พี่บอกโอ้โหออกจากบ้านหกโมงก็ทัน
เลขศูนย์หัวอยู่นี่นะ
เจ็ดโมงตรงเดียวค่ะเลยค่ะ
นี่นะครับ สามจุดเก้าเซนนะครับ
เข้างานเจ็ดโมงสิบเอ้ยเจ็ดโมง
ข้างล่าง สองจุดหก
ดีจัด
นี่นะเลขศูนย์อยู่นี่นะสองจุดหก
งั้นก็เลยปกติก็เลย เนี่ย
สองจุดหก พอดีเป๊ะนะครับขนาดพอดีเป๊ะนะครับ
ไปไปเดินแบบว่าไปเดิน
องค์นี้มีความพิเศษตรงที่ว่า นะครับเพื่อนๆดูความเก่าของเนื้อผงใบลานนะครับ
พรุ่งนี้โรงเรียนก็หยุดนะแต่กลับไม่ได้เขาเก็บห้องไม่ไหวแล้ว
องค์นี้มีรอยจานนะครับ องค์นี้มีรอยจานนะครับผม
เพราะว่าเขาต้องไปจ้าง
แล้วหลังเนี่ยก็เป็นสไตล์วัด
ขนมโรงเรียน
วัดระฆังอยู่แล้วนะครับก็คือตากเนี่ย มีรอยเขาเรียกหลังปูไต่นะครับหลังปูไต่นะครับ ข้างนะครับข้างนี้ก็เป็นมวลสาร ของเนื้อผงใบลานนะครับ
ที่ออกไม่
เนื้อผงใบลานก็เป็นชนิดเดียวกับที่
จะขึ้นรู้ว่าโจ๊กกำลังจะโจ๊ก
หลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงปู่โต๊ะใช้ในพระปิดตานะครับพระปิดตา
มันก็มีโจ๊กแล้วใช่ไหม
มหาเสน่ห์ของหลวงปู่โต๊ะนะครับผม
ได้กว่านะ
องค์นี้ก็ความเก่าก็ เก่าและแกร่งมากนะครับเดี๋ยวผมจะลองหาอะไรเคาะดูอันนี้นะครับเคาะฟังเสียงนะครับถ้าพระสมเด็จถึงยุคเนี่ย
เรียน มันรู้ถึงหนูลงทำไมไปเรียนอยู่นะ
เสียงจะแก้งๆเลยนะครับ เนี่ยเสียงจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ สมเด็จว่า ความพิเศษของพระสมเด็จเนี่ยมีความแกร่งนะครับแต่มีความเปราะ นะครับจับเคาะอย่างเงี้ย ไม่แตกแน่นอนแต่ถ้าหล่น มีโอกาสที่จะบินหรือว่าหักนะครับผม แกร่งแต่
เออกินเนื้อเนื้อให้หมด
แข็งนะครับแกร่งแต่เปราะนะครับ หล่นเนี่ยมีสิทธิ์แตกงั้นเวลาจับพระวัดระฆังนะครับขอให้ระมัดระวังนะครับและพระมีราคาหลาย
อันนี้โจ๊ก ข้าว แกงมัน เยอะ
มูลค่าสูงๆนะครับยิ่งไม่ใช่พระเราเองนะครับผมแนะนำว่า
อิ่มแล้วนะแน่นมาก
ถ้าเป็นไปได้อย่าไปจับเลยก็ได้ยิ่งดีนะครับเราจะชดใช้ไม่ไหวนะครับผมอ่านะครับ แต่ถ้าเป็นพระตัวเองก็ให้เอาผ้ารองไว้นะครับผ้ารองผ้ารองไว้นะครับกันหล่นนะครับผมขอบคุณคร
ก็ป่องเลยนะโอ้ยัแรง
บถ้าชอบคลิปนี้
เงาะ
กดหัวใจให้ป๊อดเด็กวัดแก้วหน่อยครับผม
หมดแล้วมีกระป๋องเดียว